อุ้ยเป็นคนมีจังหวะในหัวใจด้วย
เขาผู้ชายหน้าตาประมาณไหน
พี่เต๋า
พี่ยังไม่ได้ถอดแว่นเลยนะ
หนูชอบคนที่โตกว่า
ขออนุญาตเช็คราคาหุ้นแป๊บนึงนะ
แต่หนูไม่เล่นหุ้นนะ
อ๋อเหรอ
พี่รู้อยู่แล้วพี่ฟอยจีพี่เต๋าไม่รู้หรอกเขาไม่ฟอยจีหนู
อุ้ย
ป้ายเอามือถือมา ชอบเล่นบาสไหม
ชอบเล่น
เดี๋ยวพี่เป็นห่วงให้
ว้าวโยนให้ลงทุกเรื่องเลย
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถ้าเธอเคาะ
เราเต๊าะนะ
รายการที่พวกเราสองคนเนี่ยจะรอให้สาวสาวสวยๆเนี่ยมาเคาะประตูให้พวกเราได้เตาะโดยที่พวกเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร
แต่เราจะเตาะเฉยๆมันก็ไม่สนุกครับเราจะต้องแข่งกันเตาะแล้วมาดูกันว่าใครจะทำผลงานการเตาะได้ดีที่สุด บอกเลยว่าผมเนี่ย นำนะนะ2-1ตอนนี้ถ้าพี่ชนะเองเนี่ยโอ้โหมาร์คเตรียมขุดหลุมฝังตัวเองได้เลย
เอ้ยเราอย่าไปพูดถึงอดีตผมมองที่ปัจจุบันมากกว่าผมบอกเลยว่าเทปเนี่ยผม ชนะแน่นอนผมเอาแน่นอน
ไม่พูดนี่ติดแต่ขาดเลยเนี่ยตอนนี้เอ้ยเอาเริ่มเลยไหมล่ะ
ทำการบ้านมาอย่างดีบอกเลย
เอาเหรอ
เอาคำใบ้แรกมาเลยดีกว่าครับ
การบ้านมาอย่างดีแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าใครมา
ก็พยายามส่องผู้หญิงในวงการ
เฮ้ยดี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 ยังไงฮะ
มันเกี่ยวกับ Instagram
แล้วก็มี follower 1.9 ล้านระดับนี้ต้องนางเอกแล้วแหละ
1.9 ล้านแล้ว display เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนไปด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไม่กี่วัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคนดูรายการตอนนี้นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือไปกด follow ผมก่อนนะครับ
มาร์
จุฑาวุฒินะครับ
แล้วก็เต๋าเพียงพอนะครับ
แล้วก็ direct มาได้นะครับ
พอแล้วมาสนใจคำใบ้ก่อนแต่ว่าคำโอ้มันยากไปมันกว้างไปครับมีคำใบ้ที่ง่ายกว่านี้ไหม
เดี๋ยวมีพิเศษให้วันนี้จะให้อีกคนละคำใบ้ ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
วิธีการสากลในการแย่งคำใบ้ก็คือเป่ายิงฉุบ
ผมอาจจะฉู่ชุบ
ฉู่ชุบฉู่ชุบคืออะไร
ไม่ก็ชุบฉู่ชุบฉู่ชุบคือออกตอนชุบไง
หรือว่ายันยินยาวปากกระเป๋า
ไอ้นี่คิดนานมันเปลี่ยนใจระหว่างกลางคันมันห้ามออกช้าแค่นั้นแหละ
พี่ออกค้อน
เอาอีกแล้ว รู้ป่ะโคตรเกลียดคนเล่นเป่ายิงฉุบแบบนี้เลยพอได้ยินมาแล้วอ่ะคิดมาก เฮ้ยมันค้อนแล้วต้องอะไรวะกระดาษเอ้ยเดี๋ยวมันจะออกไม่ค้อนหรอกมันได้ไม่
นะยันยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
บอกแล้วผมไม่เคยโกหกพี่อยู่แล้วพี่เป็นคน
พี่ก็ไม่โกหกไง
พี่ก็เอ้ย
เราจริงจังทั้งคู่
เราจริงใจ
จริงใจ
มาร์ชได้เลือกก่อน
โอเค
ระหว่างอวัยวะกับผลงาน
ผลงานครับ
อวัยวะ
อันนี้คือดูด้วยกันได้ไหม
แล้วผมไม่ห้ามแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ใช่ห้าม
อะไรใครวะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
ใครอะ
อ๋อรู้แล้ว
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ใครวะ ใช่ ดูตาผมไหม ใส่กิ๊กเลย
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
อยากเห็นผลงานนะ
อะไรอะไรคว่ำเลยคว่ำก่อนเลยดีกว่า
คิ้วทรงคิ้วอย่างนี้หัวอย่างนี้
เฮ้ยไหนพี่สาวขอดูหน่อยผมรู้เลย
มา ถ้าพี่ถูกพี่ชนะเลยนะไม่ต้องแข่งแล้วอ่ะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์เลยนะชนะเลย
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วไม่ต้องเล่นเกมแล้วเร็วๆมาเร็วอยากต้อแล้วเนี่ย
อ่ะมา
หนึ่งสองสาม อืม
ปันปัน
ผมว่าฝนหรือมีโอกาสเป็นเหน่อเหมือนกันไว้นะมีโอกาสเป็นเหน่อนะเนี่ยเห็นคิ้วอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ เอ้ย เฮ้ยอุ้ยเป็นคนมีจังหวะในหัวใจด้วย เดี๋ยว
เอ้ย
โอเคโอเค
เอ้ยมานั่งก่อนมานั่งมานั่งมานั่ง
สวัสดีค่ะแพรวาค่ะ
เย้โอ้เป็นไงครับพี่มาร์ท
เดี๋ยวต้องโทรไปขออนุญาตพี่หน่องก่อนเลยว่าวันนี้จะขอเตาะแฟนเขา
โอ้โห
เออทำไมพี่ดูไม่ดีใจเลยที่หนูมารายการ
ดูนั่งดิ
ก็พี่จะโดนหนูบ่นต่อแน่นอนไงหนูบ่นพี่มาตลอดชีวิต
ทำไมอ่ะพี่เต๋ายังดูดีใจกว่าเลย
พี่ดีใจนะตบโต๊ะเลยตบเก้าอี้เลย
กลัว
กลัวเหรอกลัวแพรวาเหรอ
โดนแพรวาบ่นบ่อยใช่อะ
แต่ไม่มีชื่อแพรวาเลย
ใช่
ไม่หลุดออกมาเลย เหนิงเหนิงผมว่าเหนิงเหนิงแน่นอนเหนิงเหนิง
ไม่ใช่ผมมองว่าแพรวา follower เยอะกว่านั้น
อ๋อ
เฮ้ยโหบูลลี่เหรอว่า follower น้อย
นี่ไง
บูลลี่กันแล้วเหรอ
แม่ผมบอกแล้วพี่กลัวแพรวาเนี่ย
นั่งลงนั่งลงจริงๆผมกับแพรวาเนี่ยไม่เคยร่วมงานกันนะแต่ว่า
โอ๊ยเคย
เรื่องไหน
เรื่องไหนสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษชอบ
ใช่ไงไม่ใส่ใจเลยเนาะแพรวามันเล่นเป็นครูของอินเตอร์ไง
โอ้ โห
แต่ไม่ได้เจอพี่ไงเจอแวบๆ
ใช่ โอ้ย
พี่จีบแข่งกับผมในตอนนั้น
เจอ
เอาฟุตมาเอาฟุตมาดู
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะครูวันเพ็ญพี่จีบแข่งกับผมเลย
โอ๊ย น้ำส้มดีกว่าครับ
เปล่า
น้ำส้มเลยดีกว่าครับนะโอเคอ่ะ
น้ำเปล่าดีกว่าครับเข้าเลยครับเข้า
เออใช่ว่ะ ให้ออกอีกรอบนะฮะ
แพรเนี่ยแหละเห็นไหมพี่ใส่ใจแพรเสมอ
เอ๊ะ บ้าพี่ก็ไม่พูดชื่อด้วย
พี่เขียนลงบอร์ดแล้วมีช่วงหนึ่งแพรวาไปเตะบอลกับพวกเราด้วยนะ
ไปมาเตะคือเป็นผู้หญิงที่แบบตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมาสนามบอล
ใช่ไปเตะด้วย
มา ตามใครหรือเปล่ามารอใครหรือเปล่ามาเปล่าค่ะมาเตะบอลคือแบบจริงจัง
ใช่แล้วแบบทีมตรงข้ามถ้าใครมาเล่นแรงกับแพรวาผมมีเรื่องเลยนะผมไม่ยอมคือตอนนั้นน่ะจินตนาการเราเห็นแพรมาถ้าเรามีแฟนแล้วเราแบบ มีมาเตะบอลกับเราได้มันคงแบบดีมากเลยอะ
ไม่ถ้าแฟนพี่มามาเตะบอลเขาด่าแฟนชัวร์เฮ้ยบอยวิ่งนะวะทำไมไม่วิ่งวะเป็นงี้ชัวร์เพราะพี่มาร์ทเวลาเล่นเกมอาจจะจริงจังมาก
อินเตะฟุตบอลก็อิน
เขาอินไง
จริงจัง
นี่ไงบอกแล้วมันโดนอีกแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้เอาตัดนิสัยไปเลยนะตัดความรู้จักกันมาเลยนะเราสองคนไม่รู้จักกันมาก่อนนะจะชอบผู้ชายหน้าตาประมาณไหน
อ่า พี่เต๋า
พี่ยังไม่ได้ถอดแว่นเลยนะพี่จะถอดแว่น
ไม่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าผู้ชายแบบพี่มาร์ทอะดูเจ้าชู้ ดูแบบคนนี้แม่งเจ้าชู้ชัวร์
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ดูจากหน้าเลยโหงวเฮ้งเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ดูจากหน้าใช่ดูแบบสไตล์ดูเจ้าชู้หนูชอบคนที่โตกว่าชอบคนที่รู้สึกว่า
จริงเหรอทำไมพี่ดูเจ้าชู้เหรอ เข้าใจ
เขาดูแลเราได้
ขออนุญาตเช็คราคาหุ้นแป๊บนึงนะเป็น
ทำอะไร
แต่หนูไม่เล่นหุ้นนะ
ผู้ใหญ่ อ๋อเหรอ ร้องเพลงน้องเขาเป็นป่ะ
ฮะ
ก่อนเธอจะไป
ก่อนเธอจะลา
ก่อนเธอ ไม่ต้อง
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกสักคำเดิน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 มานานแล้วใจเรากันบ้างแล้ว
ผิด เออ แต่เขาร้องถูกคีย์อะไร
แต่ว่าเขาร้องผิดเนื้อไม่เป็นไรหรือว่าแบบเสมอกัน
ไม่เป็นไรแต่ว่าจำเมโลดี้ได้เพราะว่าเพลงมันติดหูเพลงมันดังมาก
ใช่ใช่ ใช่เขาเป็นนักร้อง
คือออกมา 2-3 วันแรกคือติด trending
เฮ้ยแต่ MV นั้นแพรวาน่ารักมากเลยนะดึงดูดอ่ะพี่ต้องพอดดูอ่ะ
YouTube แล้ว
โกหกหรือเปล่า
จริง
แววตาเราดูโกหกอะ
ดูฉากในรถหรือว่าดูฉากที่ไหน
ในรถวินเทจคันหนึ่ง
ในรถอะไร อันนั้นนะ
โอเคโอเคใช้ได้ถือว่าโกหกแต่ยังมีข้อมูล
โอเค ไม่พี่ชงให้ไง
โกหกแต่มีข้อมูลเหรอพี่พูดความจริง
โอ้โห
อ่ะถามเรื่องหมาเมื่อกี้คือแพรวามีหมากี่ตัวตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เพิ่งเอามาอีกตัวเป็น2ตัว
พันอะไรครับ
พันคาวาเลคิงชาวค่ะหนู
200,000
ของหนูไม่ถึง200,000 100,000
คิงชาว
ชื่ออะไร
ชื่อแมนต้า
แมนต้าแปลว่ากระบะกระเบน
ปลากระเบนใช่พี่รู้อยู่แล้วพี่ฟอยจีพี่เต๋าไม่รู้หรอกเขาไม่ฟอยจีหนู
อุ้ย
แต่หนูฟอยจีเขานะ
ใช่ ใช่
อุ้ยพี่เต๋า
เดี๋ยวหนู unfollow เลยหนู
unfollow ดีกว่าแม่ unfollow เลยดีกว่า
โทรศัพท์อยู่ข้างนอกเดี๋ยวจบรายการ unfollow เลย
คือแบบ
เดี๋ยวพี่ไปฟอร์นี้แหละ
เฮ้ยหรือบล็อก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 
บล็อกดีกว่ายัง
บล็อกด้วยเลยเหรอ
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า
ไปเอามือถือมา เอามือถือมา
เอ้ยแพรมีไฟตรงนี้ขึ้นมา
เขาถามเรื่องหมาอยู่ไปถามเรื่องไฝ
เติมเขาเติมมา
ไม่จะดูหน้าเติมไฟมาหรอ
ใช่สวยปะ
จุดนู้นน่ารัก
แน่นอน โหรู้จักมาตั้งแต่อายุ18จน26ไม่เคยชมว่าน่ารักมาก่อน
ก็หนูเพิ่งมีไฟอะไรเงี้ย
มีฝ่ายแล้วน่ารักเลยเหรอ
แล้วหมาตัวแรกหนูชื่อ
ชื่อ
แบะ
มันนี่แต่ถ้าก่อนหน้านี้ตัวที่แบบไปดาวหมาแล้วชื่อทาโร่
มันนี่ทาโร่ตัวนี้ชื่อ
แมนต้า
แมนต้าแล้วตัวต่อไปถ้าอยากตั้งชื่ออยากตั้งชื่ออะไรดี
ลิที่
ดิชชี่ชื่อดิชชี่
เออตอนแรกหนูจะเอาแมนต้าชื่อลิชชี่เหมือนกันมันจะได้แบบเหมือนแบบเงินเงินอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่า
ดิชชี่ อ่า
ไม่ได้เพราะว่าเรามีเพื่อนชื่อลิชชี่เราจะตั้งชื่อหมาว่าลิชชี่มันไม่ได้ไงพี่
อ๋
ต้องให้เกียรติเพื่อนอ่ะต้องให้เกียรติ
เออแล้วจะแบบ
อ
เพื่อน
มันเหมือนแบบเอาหมามาตั้งชื่อว่ามาร์ชอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ปะ
พี่ไม่ติดนะแม่เพราะพี่เคยถ่ายคลิปทดสอบ
อืม
ชื่อว่าพ็อกบาจำชื่อตัวเองได้เปล่า พี่เรียกแพรวาพ็อกบาหัน
อืม
นี่พี่พูดจริง จริง
สรุปเลยไหมคะหนูเลือกคนดีชนะเลย
มี ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเทปนี้ มันทำตัวเองล้วนๆยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยตอนนี้เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าเคยเห็นคลิปกินของร้อนแล้วไม่เป่าเลย ปล่อยให้ลวกปากทำไมแพรวาถึงปล่อยให้ของร้อนลวกปากตัวเอง
การที่เราจะกินซุปให้อร่อยมันต้องกินตอนร้อนๆใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่
แต่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ว่ามันร้อนไปสำหรับหนู แต่ถ้าเป่าหรือว่ารอจนมันเย็นอ่ะ
ครับ
มันจะไม่อร่อยแหละเพราะมันควรจะกินตอนร้อน
อ่า
เราก็เลยต้องเหมือนแบบฝืนนิดนึง
แต่ดูในคลิปนี่ไม่ฝืนเลยนะคือแบบ
ไม่ฝืน
คือทุกครั้งที่สด
สู้อ่ะคือ inner คือสู้
ใช่คือสู้
แต่มันอร่อยมันอร่อยมากที่มันแบบกินแล้วมันแบบ
อร่อย อ้าวแล้วลิ้นเวลาลิ้นโดนลวกมันไม่
มันแบบ คือมันไม่ได้มันร้อนแต่มันยังไม่ได้ถึงความอุณหภูมิความร้อนที่มันสามารถลวกได้
อ๋อ ก็คือปัญหาคนเล็กแมว
แต่ผมการันตีว่าการกินข้าวกับแพรวาคืออร่อยมากคือแพรวาเป็นคนกินดุและอร่อยมาก
เพราะว่า จริงเหรอ
เป็นคนกินข้าวด้วยและอร่อยอ่ะเป็นสายกินอ่ะ
ชอบกินบุฟเฟ่ต์ไหมบุฟเฟ่ต์
ชอบแต่หนูไม่ชอบกินข้าวพี่มาร์ท
เพราะว่า
เหมือนแบบ <laughs> ไปพี่เต๋าเคยกินส้มตำราคาแบบ3,000 4,000เลยปะ
เขาไฮโซใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ร้านธรรมดาแหละ
แล้วทำไมเขาซีน3,000 4,000
สมมติคอหมูย่างมาปุ๊บเขากินปุ๊บเฮ้ยอร่อยอะอร่อยอะพี่ครับนี่อีกสองหนูแบบ
เออเป็นโรคโมโหหิวอ่ะ
เป็นโรคแบบ
ใช่ไอ้มาร์ทเป็นอย่างนี้
พี่เข้าใจใช่ปะ
ไปเขาใหญ่
โอ้แบบ
20,000
ค่าข้าวนะ
ค่าข้าวร้านธรรมดา20,000
ไม่ก็กลัวเขาไม่อิ่มกัน
เพราะ
แต่สุดท้ายเป็นไงเหลือ
เหลือเหลืออย่างเยอะ
สั่งมาเกินแต่ว่า
ไม่แล้วเขาบอกว่าอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราห่อกลับบ้านหนูแบบ
ไม่พี่เหงาไงพี่โสดพี่ไม่มีคนไปกินข้าวด้วยบ่อยเวลาไปกินกับคนอื่นมันก็
เชื่อไหมว่ามาร์ทโสด เชื่อไหมเพราะว่า
เชื่อ
จริง
ก็ดูโสดดูเหงาจริงอะ
เอาดูเหงาจริงเคยไหมเคยคุยกับน้องไหมนอกรอบอะไรเงี้ย
ๆว่า
ทักทายชวนไปกินคงกินข้าวอะไรเงี้ย
ไม่
ไม่
ไม่เลย
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้พี่
ผิดผีผิดผี
ไม่ได้แค่วันนี้จะมารายการหนูแบบ
ผิด
เขาถามมาแล้วหนูบอกเขาบอกว่าพิธีกรคือพี่เต๋าแล้วก็พี่มาร์ทหนูเห็นแล้วแบบ ไปดีปะวะ <laughs> แล้วแบบยังนึกไงแบบพี่มาร์ทต้องมาตอนแล้วคือแบบจะอ้วกปะวะในรายการ <laughs> แอร์
จริงๆผิดผี
ขอสักมุกคือแบบจะจีบแพรวา
ไง
<laughs> ดูสายตาเพราะผมจะได้รู้ไงว่ามันได้หรือเปล่า
ไม่ได้
สมมติจะจีบแพรวาอะ
แต่พี่รู้ว่าหนูอ่ะเป็นคนชอบ พี่เป็นคนใจเย็นกับการถ่ายรูปให้ผู้หญิงมาก
หนูจะถ่ายรูปแต่หนูแบบไม่ชอบถ่ายนาน
แต่พี่รู้มุมกล้องที่หนูชอบพี่ถ่ายให้หนูได้เสมอ
ใช่ใช่เพราะเราเคยไปเที่ยวด้วยกันแล้วพี่มาเคยถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวย
ก็เขาสายกล้องไง
แล้วพี่เป็นสายอะไรอะ
ถ่ายคลิป <laughs> แพรเป็นคนขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนที่ไหนมาตอนนั้น
สาธิตขอนแก่น
สาธิตขอนแก่น
ขอนแก่นวิทย์ขอนแก่นวิทยาคม
เขายังพูดอยู่ว่าสาธิต
เพิ่งพูดว่าสาธิตขอนแก่น
สาธิต ใช่เราจำโรงเรียนสลับนะไอ้แบงค์เรียนนี่
มา แบงค์เรียนขอนแก่นวิเทศ
แบงค์เรียนขอนแก่น
เอาอะไร
ไม่มีใครเรียนขอนแก่นวิทย์เลยพี่
วิเทศ
เอาเหรอขอโทษ
ใช่
ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วมาเลยถามแพรวาก่อนดีกว่า
อ่ะ
เดทแรกถ้าจะให้ประทับใจเนี่ยต้องพาแพรที่ไหนแพรจะประทับใจมาก
ให้พวกพี่ทายไหมแล้วดูว่าใครชนะใจมากกว่า
เออใช่ใช่
ก็น่าจะต้องพาไป เอเชียทีค เอเชียทิกตอนเย็นๆมีบรรยากาศดูวิวริมน้ำเจ้าพระยามีสวนมีแบบชิงช้าสวรรค์
อ๋อแบบ เดทแบบโรแมนติกสุด
ผมจะพาแพรไปกินสุกี้หม่าล่าแล้วก็มีพัดลมเป่าเป็นตัวจิ๋วไว้เป่าของร้อนให้ แล้วก็ไปต่อด้วยฟาร์มหมาชิบะ
ๆอ่า
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วพี่ก็ซื้อให้หนึ่งตัวเพราะพี่สายเปย์อยู่แล้ว
ซื้อให้เลยเหรอ
ใช่
พาไปเดทที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลย
โอ้ย
เฮ้ยโหเลือกคนนี้เลยอยากไป
ผมไปด้วย ไปด้วย
โอเค
อ่ะเรามีเกมพิเศษ
โอเค
เกมพิเศษคือคำห้ามเตาะ
ฮะ
พิธีกรเนี่ยต้องแข่งกันเตาะเพื่อให้แพรวาหลุดคำห้ามเตาะออกมาให้ได้แล้วมาดูซิว่าใครทำให้แพรวาหลุดคำนั้นออกมาได้มากกว่า
เฮ้ย
อืม
คำห้ามพูดซึ่ง คำนี้พวกเราสองคนจะเห็นแต่ว่าแพรวาจะไม่เห็นมาใจเย็นอย่าจ้องเยอะอย่าจ้องเยอะ
ไม่ชอบเกมเนี้ยเครียดอ่ะ อ่ะแล้วกับพี่หน่องตอนนี้โอเคไหมโอเคนะ
ยังมีต้องปรับกันอยู่แต่ว่าโดยรวมโอเค
แล้วเรื่อง ความเจ้าชู้เป็นไงสบายใจไหม
เขาไม่เจะชูเลย
มาได้
อ๋อคำว่าอะไรอ่ะ
เจ้าชู้
แต่พี่พูดก่อนนี่
เต่ารู้สึกตัวยังเขาเล่นกันแล้วเนี่ย
นะเล่นกันแล้วเหรอ ผมกำลัง follow อยู่
นี่นำไปแล้วนำไปแล้ว
ภาษาอังกฤษ red แปลว่าอะไร
แดง
ถามแพรวา
แพ้อย่าไปตอบเขาเลยเอาจริง
ทำไม แดง อันนี้คือพยายามเล่นมุกหรือทายคำ
เล่นมุกเล่นให้แพรวาเอ้ยให้แพรวาถามว่าอยากรู้อะไรอยากรู้อะไรไหม
ใช่ใช่ แฟนพี่เต๋าชื่ออะไร
พี่เต๋ามีแฟนแฟนพี่เต๋าชื่ออะไรคะ ทำไมอ่ะ
คำว่าอะไร
อะไร ขอคำถามเดิมอีกรอบให้เขาตอบมาจริงๆก่อน
เออ
เดี๋ยวอะไรนะอะไร
มาคำถาม
พี่มีแฟนอ่ะ
นะเอาใหม่
เรียบร้อย
ไอ้หมาเดี๋ยวดิ
คำว่าแฟน
หมดยังหมดยังครบยัง
ยัง
ยัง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 
ครบยัง อ่ะ
ยังยัง
มีคำไหนไหมเดี๋ยวพูดเลย
ไม่เอาไม่ต้องพูดตาม
อืม acting อีกแล้วเหร
โอ
ไม่ต้องพูดต้
อ
ย
าม
นักแสดงรางวัลทองคำนะ <laughs> พี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าสู้หน่อยดิเราไม่ได้อะไรเลยอ่ะดูดิ
ยาก แล้วแพรยังแสดงอยู่ไหม
ใช่ใช่มีอยู่ค่ะ
ไม่แล้วเวลา love scene นะเขินไหมเวลา love scene กับพระเอกนางเอกอะไรเงี้ย
ก็มีแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นแบบงานที่ต้องทำอะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากรู้ว่าตอนเข้าไปเจอคุณแม่พี่หน่องครั้งแรกเป็นไงบ้าง
เกรงเกรงมากกว่าไม่เขินแบบเกรงว่าแบบอ่ะ
คำว่าเขิน
พี่เต๋าพี่เต๋าไปกินกาแฟรอข้างนอกเดี๋ยวหนูเล่นกับพี่มาสองคน
พี่ไม่ทันมัด
มาเขาเก่ง
อ่ะผมให้โอกาสพี่เลยอันนี้เพราะผมนำ4-0แล้ว
นะ เอาไงดีคำถามนี้จะชวนคุยกันเนี่ยคำยากเนาะนี่อายุแพรวาอายุเท่าไหร่นะ
26
26ไม่ใส่ใจแล้วผมรู้หมดเลยนะ26
ก็คือถามในรายการ
อ๋อเหรอ26ยังไม่ถึงวัยแต่งงานหรอก
ยังยังยัง
แต่พี่ขอเป็นพิธีกรงานแต่งงานหนูได้ไหม
มันเป็นวันที่หนูสวยสุดแล้วพี่จะขึ้นมาพูดให้หนูดูแย่เปล่า
ไม่ หนูบอกพี่แบบนั้นเลยเหรอ
พี่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แค่เราก็แค่ขอให้เชิญไปร่วมงานแต่งงานก็พอแล้ว
ไม่ผมอยากเป็นพิธีกรงานแต่งงานแพรวา
ไม่แต่หนูคิดไว้แล้วว่าถ้าสมมติหนูจะแต่งอ่ะหนูจะไม่ให้เพื่อนมาเลย
แต่งอะไร
Wedding ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
แล้วบอกจะให้พี่
เขาเก่ง
อ่ะผมให้โอกาสพี่เลยเพราะผมนำ 4-0 แล้ว
ไอ้นี่ไม่ก็ขยี้
แต่เดี๋ยวแสดงว่าดูรู้แล้วสิ
ใช่ก็พี่มาร์ทแบบตาแบบแต่งอะไรแต่งอะไรถูกปะล่ะ
ทำไมหนูจะย่อทำไมมันต้องคำเต็ม
ไม่เป็นไรเราได้ไป4 คะแนนแล้ว
ผมจะเอาให้เต็ม
เออ
แต่งงาน
นี่ไงเขาหมดความอดทนกับผมนี่
เฮ้ย พี่มาร์ทอะไรเล่นเกมมันชอบเป็นอย่างนี้มันชอบจริงจังแบบตาชอบมีความแบบ
ไม่แล้วมือไม้เนี่ยไปหมดนะใครอยู่ใกล้มันเนี่ยมันตบหมดนะเมื่อกี้แพรวานั่งยังไปตีแพรวานะ
ใช่ ที่นี่เขาแบบว่าเขาเน้นความ private และสงบนะคะ
อ๋อ
หนูก็เลยมีภารกิจมาให้พวกพี่ก็คือต้องแกะกล่องพัสดุแต่ว่าหนูจะช่วยด้วยก็คือช่วยกันแกะมีเวลาคนละ30วิก็คือเหมือนแบบสมมติพี่แกะแล้วหนูก็มาแกะแล้วก็เป็นพี่แกะช่วยกันก็คือต้องแกะให้เงียบที่สุดห้ามเกิน60เดซิเบล
อ๋อ ห้ามส่งเสียงมาเลยใช่ไหมฮะ
มีหน่วยวัดนี่เครื่องวัดอยู่นี่
ใช่
บอกเลยว่าเรื่องส่งเสียงเนี่ยพี่เก่งอยู่แล้วเพราะเวลาส่วนใหญ่คิดเลขพี่คิดในใจอยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรล่ะคะ
เพราะว่าพี่คิดนอกใจไม่เป็นจ้ะ
ว้าวว้าว
ชอบเล่นบาสไหม
ชอบเล่นค่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นห่วงให้
ว้าวโยนให้ลงทุกลูกเลย
ยังไง
พี่ไม้ได้กล่องไหน
เงียบก่อน
เนี่ยเราไม่เลือกก่อนนะให้คนโกงเขาโกงทุกเกมเลยพี่รู้ปะ
นี่ พี่กลายเป็นคนโกงแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
3 2 1เริ่ม ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห อ่ะเอาไงมาเลยดีกว่า เอา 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 นี่คือพัสดุพังนะนี่พัสดุ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วเฮ้ยแพรมาตั้งใจนะตั้งใจนะ
ต้องแกะออกมาจากอันนี้ด้วยต้องแกะมา
แกะต่อแกะต่อ
จะแกะทำไม โอ้ย
โอ้ได้กระดิ่งด้วยโอเค โอเคครับเรียบร้อย
เป็นเกมแห่งความอึดอัดบอกเลย เอาจริงนะ ถ้าผมแพ้เกมเนี้ยผมไม่ยอมนะ
เออ
ไม่งั้นคือมั่วแน่นอนนะถ้าผมแพ้ผมไม่ยอมด้วยผมตั้งใจเล่น
ไปดูได้เลย
ผลคะแนนนะผลคะแนนเต๋าเกิน60เดซิเบลไป35ครั้ง
อุ้ย
เยอะเยอะมากเลยอ่ะพี่
เยอะมาก
มาร์ช เกิน60เดซิเบลไป41ครั้ง
เอ้ย เดี๋ยวเราไป replay ให้แล้วก็นับเลย
ถามจริง
แล้วก็นับเลย 41 ครั้งกับ 35ครั้ง
เออนี่ก็งงเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้ว
มาต้องยอมรับ
คนแพ้ คนแพ้โดนอะไรแพรวาบอก
คนแพ้ต้องโดนหนีบแล้วห้ามส่งเสียง
แพ้ มันแพ้เพราะแพ้ด้วย โอ้โหแล้วขยำอะไรเนี่ย
ทำไม
อย่าโทษเอ้ยอย่าโทษอย่าโทษแขกรับเชิญพี่
แล้วแกะเสร็จแล้วหนูก็มาขยำซองต่อ
อย่าโทษแขกรับเชิญพี่
ก็อันนี้มันน่าเล่นนะมันเนี่ยมันแบบ bubble อ่ะ
เออ อ่ะ
หนีบจนครบแล้วไม่ส่งเสียงถือว่า
ห้ามส่ง
อ้าว
เราถือว่าผ่าน
เสียง
อันนี้แพ้จริงมั้ยเนี่ย
แพ้จริงดิ
จริงสิ
มันแปลก เร็วๆเร็วๆจะเอาฟุตเร็วๆเอาถ่าย record เร็วๆถ่ายมา โอ๊ย
หนีผมหนีผม
เก็บฟุตพอยังเร็วๆ
หรือว่าเก็บเผื่อไหมทำพี่เต๋าด้วย
พี่เต๋าเดซิเบลเกิน44
แพรวา
แพรวาบอกเก็บเผื่อไหมเผื่อนับผิด
เก็บฟูทำพี่เต๋าด้วยจะได้เผื่อแบบ
แพรวา เราถ่ายไปแล้ว
เผื่อไง
ใช่เก็บฟุตทำพี่เต๋าด้วย
ไม่จำเป็น
เอ้ย
โอ้โหโอ้โหพี่หมาใจเย็นๆแหมชิลเลยนะตอนนี้มาเล่นน้ำเนี่ย
ชิลเลยครับน้ำอุณหภูมิกำลังดี
อ้าว
ผมชิลแบบนี้เพราะยังไงเพราะผมอยู่ที่โครงการศุภาลัยพรามพระราม 9ที่เนี่ยเขาเป็นส่วนตัว
เพราะอะไร น่ อืม
ยูนิตน้อยเอาแบบไม่ได้สวยเอาเป็นว่าแบบน่าอยู่มากๆและมีความปลอดภัยมากๆเพราะระบบเข้าออกเนี่ยมี3ระบบด้วยกันมีทั้งคีย์การ์ดสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้า
จริง ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ยังไงอ่ะ อ่า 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 โอ
เอาเป็นว่าเหมาะกับ้ยุคนี้มากเพราะว่าเราต้องลดการสัมผัสไง
ใช่สแกนเอา
อย่าแบบไป touch บ่อยมันไม่ดีและพี่เต๋าดูโครงการนี้สระว่ายน้ำกับฟิตเนสนี่เขาอยู่บริเวณข้างในพี่
ดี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 ถูกต้อง อืม จริง
คือมันเป็นส่วนตัว
ดู private มาก
ใช่
นะ
คือทำอะไรก็ได้เนี่ย
ฮะทำอะไรก็ได้คือว่ายน้ำก็ได้
ใช่
ไม่ต้องแบบคนข้างนอกเข้ามาก็ไม่เห็นเพราะตึกมันล้อมรอบใช่ไหม
<laughs> มันบังใช่เลยและเขาบอกเลยทั้งโครงการนะครับเขาแทรกความธรรมชาตินี่
พื้นที่สีเขียว
ต้นไม้สีเขียวทั้งโครงการเอาเป็นว่า mix and match มาอย่างลงตัวสุดๆและที่ไฮไลท์ที่สุดนะครับคือตัวโครงการนะครับติดถนนใหญ่อย่างพระราม
สุดยอดมาก อืม
9คือออกไปเนี่ย เลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอทางด่วนเลยยูเทิร์นก็ไปทางด่วนอีกฝั่งหนึ่งคือไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกสุดๆและอนาคตนะครับเขาจะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วย
เดินทางสะดวก ใช่ เฮ้ย ติดรถไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ฟังก์ชันครบแบบนี้พี่เต๋าคิดอะไรอยู่ไม่ไปจองอ่ะ
โอ้ยพี่ยื่นใบจองเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
มาจำแล้ว
เอาดีๆ
โอ้มาให้ไม่ทันพี่โอ้ยนี่พี่ต้องบอกเลยว่าห้องที่นี่นะมีหลายแบบด้วยกันเริ่มต้นตั้งแต่ 31.5 ตารางเมตรจนไปถึง 67.5 ตารางเมตรจะโสดจะมีคู่มีลูกเนี่ยก็สามารถอยู่ได้หมดเลยเพราะว่าห้องใหญ่สุดของที่นี่นะครับมี2ห้องนอน2ห้องน้ำที่สำคัญคือราคาจับต้องได้อย่างคอนโดในเมืองใช่ไหมราคาจะสูงมากแล้วก็ยูนิตก็เยอะ
ครับ
แต่สำหรับโครงการนี้เนี่ยห้องมีหลายแบบและคิดเอาไว้เพื่อการใช้ชีวิตทุกรูปแบบละมาร์ทแล้วทุกห้องนะต้องบอกเลยว่าติด digital door lock มาให้ด้วย อย่างห้องที่เราไปถ่ายนะ ดูสังเกตได้ว่าห้อง
อ๋อไอ้ที่เปิดได้กรึงกรึงนะ
แล้วก็ห้องนั่งเล่นก็กว้างเพราะว่าใช้กระจกเต็มผนังเลยนะเต็มผนังเลยทำให้ห้องเนี่ยโปร่งโล่งสบายแล้วก็รับแสงจากธรรมชาติได้ด้วย แล้วก็ส่วนห้องครัวเนี่ยเป็นแบบปิดสามารถติดที่ดูดควันก็ได้นะครับผมทำกับข้าวได้แบบเต็มที่เลย ผัดกะเพรานี่สบาย
กลิ่นไม่ออก
ไม่ออกอยู่แล้วเพราะมีที่ดูดควันไง
ครบแบบนี้เนี่ยศุภาลัยเนี่ยเขาเน้นเรื่อง space จริงๆนะพี่ซึ่งตรงกับคอนเซ็ปต์เดี๋ยวจะบอกให้ทางคอนโดรู้ไปพร้อมกัน Supalai BuiltForRealYou
You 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 you
จะสไตล์การใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยก็ปลดปล่อยความเป็นตัวเองได้เต็มพื้นที่เพราะศุภาลัยเนี่ยเขาสร้างจากชีวิตจริงครับ
โอเคพี่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ลงเล่นน้ำดีกว่ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเล่นกันเราไม่ฟังผลกันหน่อยเหรอ
โอ้โห
ว่าใครจะเตาะเก่งกว่ากันในวันนี้เนี่ย
แค่นี้ก็รู้แล้วชิวๆสบายๆ
เอาไปฟังเถอะไปฟังก่อนแล้วเราค่อยลงมาเล่นทีเดียว
ไปฟังกันก็ได้ โอเคโอเคโอเค
แต่ผมเล็งไว้แล้ว
เล่นอะไร
ฟรีสไตล์ไปกลับ3รอบแล้วกบต่อ
โอ้โหพี่เล่นฟิตเนสแล้วกันวิวดีวิวดี
<laughs> พี่ดูผมว่ายน้ำนะอยู่ดีไป
ครับ วันนี้นะครับใครเตาะได้ถูกใจมากที่สุดนะครับผมถ้าเธอเคาะ
เราเตาะนะแพ้แล้วพี่ขอร้องพี่เอาตรงๆเลยนะพี่ไม่เคยขอหนูไว้เท่านี้เลย แพ้เอาดื้อๆเลยอะ
แพ้ไม่เอานะ
คนที่ทำผลงานได้ถูกใจหนูมากที่สุดนะคะก็คือ
พี่กูความลับหนูเยอะนะ
หนูก็กุมความลับพี่เยอะเหมือนกัน พี่เต๋าค่ะ
เล่นเกมก็ชนะแล้ว ทายคำทำไปเพื่ออะไรนะ พี่ได้50เพื่ออะไร50 เพื่ออะไร
เพื่อที่จะชนะใจไง
50เพื่ออะไร
คือว่าที่เลือกพี่เต๋าเพราะว่าหนูเห็นว่าแบบเวลาเขาแบบเขาพยายามเขาใจเย็น แต่พี่มาร์คคือแบบเหมือนซีเรียสกับการแข่งขันมากเกินไปไง
พี่เป็นคนสู้ไม่ยอมแพ้ไง
ใช่เป็นคนไม่ยอมแพ้แต่จังหวะที่พี่รู้ตัวว่าพี่จะแพ้พี่ loser มากเมื่อกี้พี่บอกแพ้พี่คนร้องอ่ะหนูรู้สึกว่าไม่ได้คนเป็นแฟนถ้าหนูจะเลือกคนเป็นแฟนหนูต้องเลือกคนที่เท่
ก็สรุปแล้วนะฮะว่าน้องแพรเลือกผมครับขอบคุณครับ
พี่เต๋านำไป 3-1
เย้
ประกาศคะแนนรวมไปอีกมันน่านะ
นับให้เผื่อคนเพิ่งมาดูเทปนี้เทปแรก
ใช่
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับโครงการศุภาลัยพรามพระราม 9นะครับที่ให้สถานที่เรามาเตาะน้องแพรวา
เย้พบกับเราสองคนได้ใหม่ในตอนหน้านะครับมารอดูว่าสาวที่จะมาเคาะให้เราได้เตาะเนี่ยจะเป็นใครครับ
และผมกับพี่เต๋าเนี่ยใครจะเตาะเก่งกว่ากัน ในถ้าเธอเคาะ
เราเตาะนะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe และกด
กระดิ่ง
กระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ
ด้วยนะค
เขาปู
๊ก
ะ
มุกมาแล้ว
ใช่ปูมุกมาแล้ว
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
เอาที่หนีบมันหนีบคืนเลย
ไม่ได้ไม่ได้น้องเลือกพี่แล้วไม่ได้
ไม่เขาหมายถึงหนีบพี่เอาเล
เอา
ย
แพ้ว่า
ที่หนีบไหวเอาที่หนีบมันหนีบมาพี่เต๋าขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง
ไม่
โชว์คนดู
มาร์ชชอบเล่นแรงมาร์ชชอบเล่นแรงจริงจัง
ขอร้อง พี่เต๋าค่ะ
หนีบอะไรหนีบอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันหนีแบบ วืดอ่ะมันเจ็บอ่ะ
เขาเรียกหนีบปลิ้นหนีบปลิ้น
หนีบปิ้นด้วย